เกลียดเพื่อไทยเหรอนะครับถึงออกมาโจมตีเพื่อไทยเป็นด้อมส้มเหรออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมขอชี้แจงในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ใครจะบอกว่าผมเกลียดเพื่อไทยก็แล้วแต่คุณจะคิดใครจะบอกว่าผมเป็นด้อมส้มก็แล้วแต่คุณจะคิดครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกคุณเลยนะครับคุณอยากจะบอกผมเป็นด้อมส้มหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณจะบอกจะผมจะเกลียดเพื่อไทยอะไรก็แล้วแต่ผมไม่สนใจหรอกครับเพราะจุดยืนของผมตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าผมนะครับมาทำเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของข่าวเนี่ยนะครับประเด็นของข่าวเนี่ยแล้วผมก็มีการเคยไลฟ์สดและเคยพูดเอาไว้เสมอนะครับตั้งแต่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยจับมือจัดตั้งรัฐบาลนะครับตอนนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็มีคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมเชียร์นะครับสองพรรคนี้จังผมก็บอกว่าสองพรรคเนี่ยใครจะเป็นรัฐบาลก็ได้นะครับถ้ายังจับมือกันอยู่นะครับก็เหมือนหมายถึงว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยังจับมือกันนะครับใครจะเป็นนายกก็ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นฉันทามติของประชาชนไม่ใช่นะครับพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับอีกฝั่งหนึ่งตอนนั้นนะครับผมก็จะพูดอย่างชัดเจนนะครับว่าผมบอกนี้แล้วผมก็บอกกับทุกคนเลยว่าหลังจากที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลถ้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว ผมจะมาเป็นฝ่ายค้าน แล้วผมก็เชิญชวนประชาชนทุกคนให้มาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันมาทำการตรวจสอบนะครับฝ่ายรัฐบาลในเรื่องของการใช้งบประมาณในเรื่องของการ ทำนะครับนโยบายต่างๆเนี่ยมาช่วยกันตรวจสอบรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านเพราะเราทำหน้าที่ของเราคือส่งเขาไปเป็นรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนครับเมื่อไปเป็นรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเรามาเป็นประชาชนนะครับเราคือประชาชนก็ต้องมาตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลงบประมาณทุกอย่างเนี่ยอันนี้มาช่วยกันนี่คือจุดยืนผมตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์และผมออกมาติติงนะครับหรือใครจะบอกว่าเฮ้ยผมออกมาเนี่ยเพราะผมเกลียดก้าวไกลผมได้มาโจมตีก้าวไกล คำถามคือผมกำลังโจมตีก้าวไกลหรือไอ้ผมกำลังโจมตีพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ผมออกมานะครับก็พูดโอ้โหแต่พรรคเพื่อไทยโจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะครับผมก็ต้องถามว่าวันนี้ผมโจมตีพรรคเพื่อไทยหรือผมเอาความจริงอีกด้านหนึ่งมาพูด กันแน่โจมตีหรือมันคือความจริงก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ผมยืนยันว่าผมนะครับจะนะครับวิพากษ์วิจารณ์นะครับแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ พรรครัฐบาลอยู่แล้วอันนี้คือจุดยืนก่อนนะครับและก็ต้องบอกก่อนว่าแต่ทำไมตอนนี้นะครับก็ที่อย่างที่บอกว่าสสของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณอดิศรหรือหลายๆคนที่ออกมาโต้เรื่องนี้แล้วผมก็โต้กลับอย่างเดียวนะครับเหมือนกับว่าผมโจมตีพรรคเพื่อไทยและก็เกลียดพรรคเพื่อไทยแล้วแต่คุณจะคิดผมบอกแล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมนะครับออกมานะครับเป็นประชาชนฝ่ายค้านนะครับส่วนคุณจะบอกว่าผมเป็นด้อมส้มผมเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณแต่ผมยืนยันว่าผมไม่เคยเลือกพรรคก้าวไกลทั้งสองใบ ผมไม่เคยเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกล แต่ผมเอาความจริงมาพูด มาคุยกันด้วยหลักและเหตุผลที่ความจริงที่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับเพราะถามว่าวันนี้ผมยืนยันตั้งแต่ทีแรกว่าวันนี้ถ้าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยจับมือจัดตั้งรัฐบาลแล้วเป็นฉันทามติของประชาชนแล้วใครก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลเป็นอันเนี้ยผมถือว่า นะครับมันเป็นฉันทามติของประชาชนใครจะเป็นก็ได้แต่วันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำคือนะครับไม่รักษาคำพูดกับประชาชนนะครับไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่ากับทรยศประชาชนเท่ากับหักหลังประชาชนเท่ากับตบัดสัตย์ต่อประชาชนใช่หรือไม่ ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าตอนหาเสียงพรรคเพื่อไทยพูดอะไรไว้พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคสองลุงไม่จัดคือกับขั้วอำนาจเก่าในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วตอนนี้คุณกำลังไปจัดตั้งรัฐบาล นะครับไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยอ้างด้วยเงื่อนไขต่างๆนานาทั้งที่จริงๆแล้วคุณบอกว่าคุณต้องทำแบบนี้เพราะคุณไม่มีทางออกมันทั้งที่จริงๆมันมีทางออกฉันทามติของประชาชนถ้าวันนี้คุณทำตามฉันทามติของประชาชนทุกอย่างมันก็คือทางออกแต่คุณเลือกที่จะทำแบบนั้นเองและถามว่าวันนี้เฮ้ยวันนี้รัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลนี้นะครับเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาเป็นได้เดือนนึงอย่าลืมนะครับ คุณลืมอะไรกันไปหรือเปล่าถ้าคุณบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เริ่มต้นมาเพียงแค่1ปีนะไอ้1เดือนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะเพิ่งจะจัดตั้งรัฐบาลอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้คือรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนั่งร้านเท่านั้นเอง นะครับรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนักร้านและเพื่อไทยบอกว่าตัวเองจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับเป็นแกนนำถามว่าถ้าเป็นแกนนำจุดยืนของแกนนำคืออะไรครับ แล้ววันนี้จุดยืนของแกนนำเนี่ยทำได้หรือเปล่าครับ เรื่องการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเร่ฉนกลใน เรื่องหลายๆอย่างที่เคยพูดเอาไว้ก็เริ่มโดยเฉพาะเรื่องของนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ตอนหาเสียงพูดโอ้โหฉะฉานมากว่าจะเงินจะมาจากตรงไหนมันเป็นยังไงอะไรยังไงตอนนี้นะครับบอกว่าเมื่อวันที่15นะครับกันยายนที่ผ่านมานะครับบอกว่าอีก2อาทิตย์เนี่ยจะรู้แน่นอนว่าเงินนะครับที่จะเอามาแจกในดิจิตอล 10,000 บาทมาจากไหน พอตอนนี้นักข่าวถาม มีแน่นอนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนแน่นอน ไม่ตอบครับว่ามาจากไหนเพราะข้อมูลที่ออกมาแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาน่าจะเอามาจากการกู้ น่าจะเอามาจากการกู้แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แล้วรู้ว่าเฮ้ยรัฐเนี่ยมีงบประมาณไปเอามาจากตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างมันมีคนที่สามารถที่จะไป ถึงได้บอกว่าวันนี้มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลไงประชาชนสามารถสืบรู้ข้อมูลและก็รู้มันไม่ใช่ว่าวันนี้เฮ้ยคุณเป็นรัฐบาลแล้วปกปิดแล้วคุณบริหารอะไรก็ได้นะครับการที่ไปกู้เงินมาวันนี้ประชาชนก็ไม่ได้นี่ ซึ่งแน่นอนครับการที่ผมออกมาพูดออกมาบอกออกมาตั้งข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะครับผมจะย้ำเรื่องของว่าวันนี้นะครับพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับ ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเท่ากับตบัดสัตย์นะครับต่อประชาชนเท่ากับหักหลังประชาชนเท่ากับทรยศประชาชนซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่มองอีกมุมนึงล่ะอีกมุมนึงก็คือมุมมองที่ว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยที่เขาทำแบบนี้เขายอมนะครับเขายอมเสียสละตัวเขาเองโอ้โหฟังดูดีไหมพรรคเพื่อไทยยอมเสียสละตนเองนะครับให้ตนเองนะครับตบัดสัตย์ต่อประชาชนให้ตนเองหักหลังต่อประชาชนให้ตัวเองทรยศต่อประชาชนให้ตัวเองผิดคำพูดกับประชาชนให้ตัวเองไม่ได้ทำตามคำพูดต่อประชาชนเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาเสียสละเพื่อจะเข้าไปเป็นรัฐบาลให้ได้เพื่อจะไปแก้ไขปัญหาของประชาชน คำถามผมนะครับ อันนี้มันคือการแก้ตัวหรือเปล่าครับ มันเป็นสิ่งที่สมควรทำหรือเปล่าครับถ้าเกิดการกระทำแบบนี้ได้ผมขอถามคุณคนที่จะบอกว่าเฮ้ยให้เห็นใจพรรคเพื่อไทยที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขานะครับเสียสละเพื่อประชาชนคำถามนะครับว่าวันนี้นะครับมีคนคนหนึ่งพ่อแม่เขาเจ็บป่วยติดเตียงอยู่ แม่เจ็บป่วยติดเตียงอยู่ แล้วลูกเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อไปลักขโมยของเพื่อจะไปช่วยเหลือพ่อแม่ตอบแทนพ่อแม่ แบบนี้มันไม่ผิดใช่ไหม ก็ที่เขาต้องทำแบบนี้ นะครับเพราะแม่เขาป่วยติดเตียงไงเพราะเขาไอ้นี่ติดเตียงไง ใช่ไหมเป็นแบบนี้เหรอครับไม่ผิดเหรอครับ คนทำผิดก็คือคนทำผิดครับจะด้วยเหตุผลอะไรแต่คุณคือทำผิด เพราะจริงๆแล้วถามว่าลูกคนนี้ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปลักขโมยของในร้านสะดวกซื้อเพื่อมาดูแลพ่อแม่ได้ใช่ไหม ใช้วิธีอื่นได้ไหมก็เหมือนกันว่าพรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นจะต้องหักหลังประชาชนใช่ไหมไม่จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องไม่รักษาคำพูดกับประชาชนใช่ไหมสามารถทำตามคำพูดกับประชาชนได้ไหมได้ ถูกป่ะทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนได้ไหมถ้าทำได้ก็เท่ากับไม่หักหลังประชาชนไม่ทรยศประชาชนไม่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ทำล่ะครับ ข้ออ้างของพรรคเพื่อไทยก็คือ รัฐบาลนะครับต้องมีรัฐบาลโดยเร็วที่สุดต้องมีรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อการไปแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนเพื่ออะไรหลายๆอย่างแล้วสิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับ พรรคการเมืองของฝ่ายค้านโดดประชุมสภา จนสภาร่มนับองค์ประชุมไม่ครบบางคนไปเที่ยวที่ต่างประเทศ นี่เลยครับคือการแก้ปัญหา พรรคเพื่อไทยบอกว่าทำยังไงก็ได้ตอนนี้นะครับยอมให้ประชาชนด่ายอมให้เป็นคนที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนเป็นคนที่หักหลังประชาชนเป็นคนที่ทรยศประชาชนเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนเป็นคนที่ไม่ทำตามคำพูดของประชาชนเพื่อจะไปแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนแล้วตอนนี้ล่ะครับ สิ่งไหนที่เคยรับปากกับประชาชนทั้งหมดมีตรงไหนที่ทำได้บ้างแล้วตอนนี้ นะครับการแก้ไขแม้กระทั่งเรื่องของลดราคาพลังงานจริงๆแล้วถามว่าลดราคาพลังงานและพลังงานทั้งหมดนะครับถามหน่อยว่าพลังงานทั้งหมดตั้งแต่คราวที่แล้วตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วใครควบคุม กระทรวงพลังงาน ก็ไม่ใช่พรรคการเมืองพรรคนี้เหรอ แล้วทำไมตอนนั้นถึงไม่ยอมทำ นั่นคือเหตุผลทำไมถึงไม่ต้องมาทำตอนนี้พอมาทำตอนนี้อุ้ยประชาชนดีใจครับโอ้โหลดราคาพลังงานลดราคาน้ำมันลดราคาโอ้ไฟฟ้าอะไรทุกอย่างแต่พอไปดูปุ๊บโครงสร้างอ้าว มันกลายเป็นว่าวันนี้นะครับ ลดให้ประชาชนประชาชนได้ใช้ถูกก็จริงแต่มันคือการ กลลวงให้ประชาชนดีใจและประชาชนเชื่อว่าพรรคนะครับรัฐบาลชุดนี้ทำได้แต่จริงๆแล้วเปล่าครับแทนที่จะไปจัดการที่โครงสร้างหลักที่ประชาชนทุกคนต้องการให้จัดการเรื่องโครงสร้างเพื่อจะได้ลดราคาพลังงานเนี่ย เพื่อจะได้ลดราคาพลังงานเนี่ยอย่างถาวรเลย เปล่าครับ ใช้วิธีกลไกแก้คือการนะครับหยุดการชำระหนี้นะครับหยุดการไอ้นี่เฉยๆลดลงมาแล้วก็ลดการเก็บเงินเข้านะครับเข้ารัฐนะครับแต่เอาเงินนะครับงบประมาณของรัฐเนี่ยไปให้กับนายทุนเหมือนเดิม การที่จะทำจริงๆแล้วการลดราคาพลังงานที่ถูกต้องคือต้องไปลดกำไรของนะครับนายทุน แล้วเอามาเป็นค่าเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับต้องไปลดนะครับต้องไปลดกำไรของนายทุนนะแล้วมาลดค่าใช้จ่ายของประชาชนอันนี้ถึงจะถูกต้องแต่วันนี้คุณใช้วิธีนะครับ ลดค่าใช้จ่าย นะครับที่จะเอาเข้ากองทุนกอง ที่จะเงินเข้ารัฐ รัฐจะต้องเอาเงินไปใช้หนี้หยุดการชำระหนี้ไว้ก่อนแต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะก็จ่ายดอกเบี้ยไป มันคือการแก้ปัญหาหรือเปล่าครับแต่นายทุนนะครับที่ประชาชนต้องการให้ไม่เป็นการทุนผูกขาดต้องให้พวกนายทุนพวกนี้แต่รัฐก็ยังอุ้มนายทุนเหมือนเดิมเพราะอะไรครับนายทุนก็ยังได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเดิมแต่ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้ลดราคานะต้อง3เดือนเนี่ยนะครับลดราคามาตอนนี้ค่าไฟเหลือ 3.99 เองโอ้โหราคาน้ำมันก็ลดมา20จาก32เหลือ30เองโอ้โหดี แต่ลองไปดูจริงๆครับว่ามันเป็นการแหกตาประชาชนหรือเปล่ามันเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าว่านโยบายที่ทำแต่สุดท้ายหลังจากนี้3เดือน3เดือนนะครับสมมุติค่าไฟ ครับที่จะต้องชำระที่ตอนนี้คือพักชำระหนี้คือไม่ต้องเอาชำระหนี้เอาไม่ต้องเอาหนี้ที่จะต้องชำระตรงนี้เอามาลดนะครับแล้วเอาเงินตรงนี้ที่จะต้องไปชำระหนี้เนี่ยเอาไปจ่ายให้กับนายทุน เอาไปจ่ายให้กับนายทุนนะครับเท่ากับว่าวันนี้ก็คือลดลงมายังไม่ต้องชำระหนี้แต่ยังมีดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายแน่นอนครับไม่ได้จ่ายหนี้แต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยถูกต้องไหมครับพอต้องจ่ายดอกเบี้ยปุ๊บอ่ะต้นทุนยังเหมือนเดิม นะครับหนี้ยังเหมือนเดิมหนี้ยังเหมือนเดิมพอครบ3เดือนแล้วปุ๊บต้องใช้หนี้ขึ้นค่าไฟเหมือนเดิมไหมครับนายทุนล่ะครับก็ได้รับเงินเหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมและตลอดระยะเวลาที่ลดค่าไฟนายทุนลดกำไรหรือเปล่าไม่ได้ลด นะครับเจ้าหนี้นะครับ แค่ชะลอนะครับ หนี้เอาไว้แต่ดอกเบี้ยได้เหมือนเดิมไหมได้ดอกเบี้ยเหมือนเดิมดอกเบี้ยก็ได้รับแต่หนี้ก็ยังได้เท่าเดิมนะครับรอถึงเวลาปุ๊บรัฐยังไงก็ต้องมาใช้หนี้และก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยส่วนนายทุนนะครับ ตอนนี้นะครับมาลดพลังงานให้กับประชาชนแทนที่นายทุนจะลดกำไรเปล่านายทุนได้กำไรเท่าเดิม ได้กำไรเท่าเดิมแต่ที่รัฐหายไปคืออะไรครับ หนึ่ง งบประมาณไงครับ งบประมาณที่จะไปทำอย่างอื่นได้เอามาตรงนี้แทนที่วันนี้จะไปลดกำไรของนายทุนเนี่ยลงเพื่อเอามาช่วยเป็นค่าใช้จ่ายของประชาชน รัฐไม่ทำ นี่หรือเปล่า ลองดูดีๆครับว่ากลไกเหล่านี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราในฐานะประชาชนผมไม่ได้บอกนะครับว่าวันนี้ต้องการให้คุณมาชอบพรรคก้าวไกล ไม่ได้บอกครับ ผมต้องการให้คุณอยากเกลียดก้าวไกลเกลียดเลยครับคุณอยากเกลียดพรรคก้าวไกลเกลียดเลยครับคุณอยากเกลียดสสของพรรคก้าวไกลเกลียดเลยครับ เพราะอะไรครับคุณเกลียดแล้วเขาทำอะไรไม่ดีนะครับทุจริตคอร์รัปชันโกงกินหรือรับสวยมีอะไรเอาออกมาแฉครับเอาออกมาแฉเลยครับ เอาออกมาแฉออกมาเปิดโปงครับวิพากษ์วิจารณ์เลยครับว่าเอ้ยเขาทำอย่างนี้มันไม่ดียังไงอะไรยังไงเอาข้อมูลออกมาแฉกันแฉเปิดโปงมาพรรคก้าวไกลทำไม่ดีแบบนี้เพราะอะไรมันทำให้กระทบกับประชาชนยังไงทำให้หักหลังประชาชนยังไงตบัดสัตว์ต่อประชาชนยังไงเอาออกมาเลยออกมาเลยผมยินดีเลยครับยินดีอยากให้ทำครับแบบนั้นครับ ยินดีอยากให้ทำเลยครับแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้คุณไม่ต้องนะครับ เอาพรรคสองพรรคมาเปรียบเทียบกัน นะครับอย่างผมบอกแล้ว ว่าวันนี้ ผมนะครับวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลผมยืนยันว่าผมวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะจุดยืนผมตั้งแต่ต้นตั้งแต่ก่อนตอนหลังเลือกตั้งแล้วว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจับมือจัดตั้งรัฐบาลแต่เมื่อไหร่ที่เขาจัดตั้งรัฐบาลเสร็จผมจะมาเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล เรื่องงบประมาณวิพากษ์วิจารณ์นโยบายวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างที่เป็นของรัฐบาล นี่คือจุดยืนของผมตั้งแต่ที่แรกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะบอกว่าผมเกลียดพรรคเพื่อไทยก็แล้วแต่คุณครับ คุณจะบอกว่าผมเป็นด้อมส้มก็แล้วแต่คุณครับ เพราะนั้นเป็นสิ่งความคิดของคุณเพราะมันเป็นตรรกะปกติธรรมดาของคนที่ไม่มีข้อมูลนะครับไม่มีหลักฐานนะครับและเป็นคนที่ยอมรับความจริงไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่ออกมาพูดที่ไม่ตรงกับตัวเองตัวเองก็จะใช้คำพูดว่ามันเป็นด้อมส้มมันเป็นเสื้อแดงมันเป็นเสื้อเหลืองมันเป็นแค่นี้แต่แทนที่วันนี้จะเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยอ้าวเฮ้ยข้อมูลของผมเป็นแบบนี้เฮ้ยข้อมูลของคุณเป็นแบบนี้เฮ้ยทำไมข้อมูลแล้วให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจว่าข้อมูลไหนคือข้อมูลที่จริงถามว่าวันนี้ผมออกมาพูด นะครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณอดิศรเกี่ยวกับรองประธานสภาตอนนี้ผมพูดเรื่องนี้เยอะมากเลยนะครับว่านะครับเพราะคุณอดิศรบอกว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลและกระทำของหมออ๋องมันไม่สง่างามผมก็มีการถามกลับไปว่าวันนี้แล้วสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำล่ะมันสง่างามตรงไหน ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนมันสง่างามหรือครับไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนมันสง่างามหรือครับตบัดสัตย์ต่อประชาชนสง่างามใช่ไหมครับหักหลังประชาชนสง่างามใช่ไหมครับ ทรยศประชาชนนี่สง่างามใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้การที่ต้องเห็นใจพรรคเพื่อไทยดีที่เขาทำอย่างนั้นเขายอมให้ประชาชนอ่ะเพราะว่าเขาต้องการมาแก้ปัญหาให้ประชาชนมันไม่มีวิธีอื่นแล้วล่ะครับจำเป็นด้วยเหรอครับที่จะต้องนะครับ ไม่รักษาคำพูดให้ที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับไม่ทำตามคำพูดให้ที่ให้ไว้กับประชาชนต้องทรยศประชาชนต้องหักหลังประชาชนต้องตบัดสัตย์ต่อประชาชนเพื่อจะเข้ามาเป็นรัฐบาลให้ได้มันไม่มีวิธีอื่นแล้วล่ะครับ วิธีอื่นมันมีครับ วิธีนั้นก็คือคุณต้องไม่ทำตามเผด็จการรัฐประหาร ใครครับคือเผด็จการรัฐประหาร รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับร่างขึ้นมาโดยเผด็จการรัฐประหารใช่หรือไม่สวนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารใช่หรือไม่ถ้าใช่สวเหล่านี้เป็นเผด็จการใช่ไหมเป็นเผด็จการรัฐประหารใช่ไหมแล้ววันนี้สวเหล่านี้มานะครับอ้างรัฐธรรมนูญนะครับตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมาขัดฝางฉันทามติของประชาชนมาขัดฝางเสียงของประชาชนแล้วอ้างสารพัดนะครับ วันนี้นะครับประชาชนทั้งประเทศเสียงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยเพราะงบประมาณนี้เป็นงบประมาณที่เป็นภาษีของประชาชน 6,000 ล้านบาทจัดการเลือกตั้งประชาชนทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งฉันทามติที่ออกมาผลของการเลือกตั้งออกมาให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้คุณนะครับ พิธาริมเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับทำการเลือกแล้วประชาชนเลือกแล้วแต่วันนี้สว250 คน เป็นใครมาจากไหน ใหญ่ฝ่าเสียงประชาชน ไม่ยอมรับฉันทามติของประชาชนไม่ยอมรับสิ่งที่ประชาชนลงฉันทามติแล้ว แล้วบอกว่าตัวเองทำถูกต้อง ตัวเองทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วแบบนั้นเหรอครับการที่คุณไม่เคารพฉันทามติของประชาชนคุณไม่เคารพเสียงของประชาชนคุณไม่เคารพประชาชนมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้ววันนี้พอประชาชนออกมานะครับต่อต้านคุณออกมานะครับไล่คุณขับไล่อย่างหมูอย่างหมาคุณบอกว่าเป็นการลดเป็นการที่ละเมิดสิทธิ์ เป็นการที่ไม่เคารพประชาธิปไตยพวกคุณนั่นแหละนะครับไม่เคารพประชาธิปไตยก่อนถ้าคุณเคารพประชาธิปไตยคุณก็ต้องเคารพผลของการเลือกตั้งถูกต้องหรือเปล่าครับคุณเป็นสวนะครับคุณต้องถ้าคุณบอกว่าคุณเคารพประชาธิปไตยคุณก็ต้องเคารพผลของการเลือกตั้งเพราะผลของการเลือกตั้งคือผลของประชาธิปไตยถูกต้องหรือเปล่าครับแต่วันนี้คุณไม่เคารพผลของการเลือกตั้ง แต่คุณบอกว่าคุณเป็นประชาธิปไตย นะครับ ประเทศเนี่ย คน 40 ล้านคนออกไปเลือกตั้งแล้วได้ผลของการเลือกตั้งมาแต่พวกคุณเพียงแค่ไม่กี่คนที่เป็นสวใช้อำนาจที่อ้างนะครับรัฐธรรมนูญนะครับที่ร่างโดย คณะรัฐประหารเนี่ยมาอ้างว่าคุณทำตามรัฐธรรมนูญคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครมาเป็นนายกก็ได้คุณสิทธิ์เลือกพรรคไหนเป็นนายกก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยแทนที่จะตอนที่หาเสียงโอ้โหอยู่ข้างประชาชนจะทำตามประชาชนจะเข้าไปปรับทุกๆอย่างแก้ไขแต่พอถึงเวลาที่เป็นสสแล้วได้เป็นสสแล้วเข้าไปวันนี้ ไม่เลยครับยอมทำตามเผด็จการรัฐประหารสั่งยอมทำทุกอย่างยอมเป็นนั่งร้านเผด็จการเพื่อจะเข้าไปเป็นรัฐบาลให้ได้แล้วบอกว่าทำเพื่อประชาชน มันทำเพื่อประชาชนตรงไหนครับ ถามเลยครับมันทำเพื่อประชาชนตรงไหนการที่จะทำเพื่อประชาชนนี่มันต้องทรยศประชาชนต้องหักหลังประชาชนต้องตบัดสัตย์ต่อประชาชนต้องไม่รักษาคำพูดกับประชาชนต้องไม่ทำตามคำพูดของประชาชนแบบนี้เลยครับ ถึงจะเป็นคนดี แบบนี้นะครับประชาชนต้องชื่นชมประชาชนต้อง happy จะประชาชนต้องเห็นใจคนแบบนี้เลยครับถ้าประชาชนต้องเห็นใจคนแบบนี้ผมว่าไม่ต้องเสียงบประมาณมาทำการเลือกตั้งครับไม่ต้องให้ประชาชน มาทำการเลือกตั้งหรอกครับพวกคุณก็โกหกหลอกลวงประชาชนแล้วมาอ้างแบบนี้ว่าเฮ้ยที่คุณต้องมาไม่รักษาคำพูดกับประชาชนเนี่ยต้องผิดคำพูดกับประชาชนเนี่ยต้องทรยศประชาชนต้องตบัดสัตย์ต่อประชาชนต้องหักหลังประชาชนเพราะทำเพื่อประชาชน คุณถามประชาชนหรือเปล่าว่าประชาชนต้องการให้คุณทำแบบนั้นหรือเปล่า เพราะก่อนระยะเวลาที่คุณจะทำที่มันมีปัญหาอยู่ประชาชนเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาไม่ต้องการให้คุณทำแบบนั้นแต่คุณทำเองแล้วคุณจะอ้างว่าคุณทำเพื่อประชาชนคุณไม่สมควรจะอ้าง เพราะตอนนี้คุณทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแล้วคุณบอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ยประชุมครม.นัดแรกเนี่ยจะนะครับเข้าเรื่องของประชามติร่างรัฐธรรมนูญเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการมาทั้งหมด35คนชื่อที่ออกมารู้เลยว่าวันนี้เขาไม่ได้ต้องการที่ทำรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชนแต่เขากำลังจะทำรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของพวกเขา นะครับวันนี้นะครับการที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่ออย่างเดียวจุดประสงค์เดียวเพื่อให้เขาได้รับความชอบธรรมแล้วเอาไปอ้างกับประชาชนว่าวันนี้ก็เขาตั้งคณะกรรมการเข้ามาแล้วไงก็คณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยที่ตั้งมาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าจะต้องไปทิศทางนี้ทิศทางนี้ทั้งที่จริงๆแล้วกรรมการทั้งหมดเป็นของพวกเขา เขาต้องการกำหนดทิศทางอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดกรรมการทั้ง35คนมีปัญหาอะไรสมมติมีปัญหาเรื่องของสสรผมยกตัวอย่างนะว่าวันนี้สสรที่มาจากการหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มเล็กๆซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็พูดพรรคก้าวไกลต้องการให้สสรมาจากการเลือกของประชาชน 100% แต่ทางพวกคุณบอกเฮ้ยไม่ได้อย่างเงี้ยประชาชนเลือกมาเดี๋ยวไม่นี่ต้องมาจากการแต่งตั้งเพราะอ้างเรื่องคุณวุฒิเรื่องคนนู้นคนนี้แล้วคุณเป็นคนแต่งตั้งผลสุดท้ายสองฝ่ายก็ต้องใช้กันอะไร คณะกรรมการโหวตว่าจะใช้สสรมาจากการแต่งตั้งหรือสสรมาจากการเลือกของประชาชนแน่นอนครับก็พวกคุณเยอะกว่าเพราะคุณตั้งเอาไว้แล้วไง คุณตั้งเอาไว้แล้วเนี่ยเป็นพวกคุณทั้งนั้นเลยโหวตออกมาก็เท่ากับสสรต้องมาจากการแต่งตั้งของพวกคุณพวกคุณก็เลือกมาให้สสรแต่งตั้งแล้วร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของพวกคุณไง นี่คือการตั้งคณะกรรมการเพื่อจะให้ตัวเองได้รับความชอบธรรมแต่พรรคก้าวไกลรู้เกมครับเลยไม่เข้าร่วมนะครับเป็นคณะกรรมการเพื่อไม่ให้นะครับทางกรรมการชุดนี้ได้รับความชอบธรรมเพราะว่าถ้าพรรคก้าวไกลเข้าไปร่วมแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะบอกก็นี่ไงพรรคก้าวไกลก็เป็นคณะกรรมการด้วยไงก็คณะกรรมการสรุปแล้วเป็นแบบนี้ผลสุดท้ายเราก็จะได้รัฐธรรมนูญที่อาจจะไม่ใช่รัฐธรรมนูญ2560แต่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับรัฐบาลชุดนี้ เพื่อกดหัวประชาชนเหมือนเดิมเพื่อจะครองอำนาจเหมือนเดิมเพื่อทำให้เสียงของประชาชนไม่มีความหมายเหมือนเดิมเพราะมันไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจุดยืนของผมนะครับใครจะว่าผมนะครับโจมตีก้าวไกลถามว่าผมโจมตีผมหาว่าผมโจมตีพรรคเพื่อไทย โทษทีไม่ใช่ก้าวไกลนะครับหาว่าผมเนี่ยโจมตีพรรคเพื่อไทยถามว่าผมโจมตีพรรคเพื่อไทยหรือผมเอาความจริงมาพูด บอกว่าเฮ้ยผมน่าจะข้ามความขัดแย้งไปเรื่องมันผ่านมาแล้วอะไรเอามาแล้วแซะอยู่นั่นแหละแซะหรือความจริง รับความจริงไม่ได้เหรอครับ มันคือความจริงครับ บอกแล้วนะครับผมเป็นประชาชนและเป็นคน เจ็บแล้วจำผมไม่ใช่ควายเพราะถ้าควายเนี่ยเจ็บแล้วทนนะครับให้เขาหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีก นะครับ คุณจะให้พรรคแบบนี้หลอกแล้วหลอกอีกผมไม่มีทางครับและผมบอกได้เลยครับว่าตลอดระยะเวลาที่พรรครัฐบาลชุดนี้เป็นอย่างนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องนี้อยู่เป็นประจำย้ำๆเพื่อให้ประชาชนไม่มีทางลืมเรื่องนี้ว่านะครับพรรคการเมืองที่เข้ามาเป็นรัฐบาลตอนนี้นะครับ ไม่รักษาคำพูดกับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนทรยศประชาชนหักหลังประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชน นี่คือจุดยืนเพราะฉะนั้นคุณจะว่าผมเป็นด้อมส้มหลับครับ คุณจะว่าผมโจมตีเพื่อไทยแล้วแต่คุณครับ แต่วันนี้ความจริงก็คือความจริงมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว